ครับสวัสดีครับวันนี้ผมสมเกียรติ ภู่พัฒน์วิบุลย์นะครับเป็นคณบดีคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็วันนี้ก็มีเรื่องดีๆจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันที่เราคิดว่าจะเป็นตัวที่แอปพลิเคชันที่ดีใช้สำหรับการเรียนการสอนนะครับชื่อว่า HOS Trip นะครับเราได้รับความคิดมาจากนโยบายของมหาวิทยาลัยส่วนหนึ่งที่จะให้เราทำ Living Museum หรือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตซึ่งพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตในรูปลักษณะนี้อาจจะเป็นของแปลกสำหรับคนไทยนะครับแต่จริงๆแล้วก็เป็นของที่ได้รับความนิยมอยู่ทั่วโลกเลยทีเดียวลักษณะของตัวที่เป็น Living Museum ตัวนี้ก็คือเราจะมีลักษณะของการใช้อุปกรณ์ทาง IT อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือ iPad อะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ไปอ่านบาร์โค้ดซึ่งในบาร์โค้ดนั้นก็แสดงลักษณะของ Interactive ต่างๆสำหรับในโครงการนี้อาจจะเข้าใจยากสักนิดนึงนะครับขอขยายความสักนิดนึงก็คือในโครงการนี้เนี่ยเราจะเป็น HOS Field Trip ซึ่งเป็นกิจกรรมประจำของคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมอยู่แล้วโดยในแต่ละปีนี้นิสิตของนักการท่องเที่ยวการโรงแรมเนี่ยก็จะต้องออก Field Trip เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนและเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้มีความรู้ในสถานที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวหลักๆของประเทศไทยนะครับตัวอย่างเช่นพระบรมมหาราชวังนะครับหรือการไปเที่ยวทางภาคเหนือของประเทศไทยหรือทาง อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาและก็สุโขทัยเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยของเราก็จะมีปัญหาก็คือนิสิตส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เตรียมความพร้อมอย่างสมบูรณ์แบบที่จะออกไปทำให้การออก field trip ของเราเนี่ยมีลักษณะที่ต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็ผลพวงที่ได้กลับคืนมาเนี่ยจะใช้เวลาระยะมากขึ้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นในตัวที่ทำ field trip ตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าเรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันในโครงการนี้ก็คือเราจะรวบรวมนะครับข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับ field trip ใน เขตที่เราจะออกเดินทางไปอย่างเช่นอยุธยาสุโขทัยและก็หลายๆแห่งรวมทั้งพระบรมมหาราชวังด้วยและเมื่อเราได้รวบรวมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเข้าสู่แอปพลิเคชันตัวนี้ และวิธีการใช้จะใช้อย่างไรวิธีการใช้ก็ใช้ไม่ยากก็คือเมื่อนิสิตของเราเนี่ยก็จะเราจะให้ศึกษาจากตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือหลังจากนี้เราก็จะเอาส่วนที่เป็นบาร์โค้ดของเราเนี่ยติดอยู่ในสถานที่ต่างๆในคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมของเรา นิสิตก็สามารถใช้ตัวที่เป็นโทรศัพท์มือถือ หรือตัวที่เป็น iPad หรือ และอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะมาอ่านบาร์โค้ดของเรา ซึ่งภายในแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะมีข้อมูลในรูปของปฏิกิริยาสองทาง หรือเรียกว่าลักษณะต่างๆอยู่มากมายนะครับอย่างเช่นก็จะมีวิดีโอแสดงสถานที่ต่างๆ ขั้นตอนก็คือเด็กก็จะได้มาใช้สิ่งเหล่านี้ก็จะได้เห็นสถานที่จริงก่อนที่จะออกไป field trip แล้วในขั้นการเตรียมการเรียนการสอนของเราเนี่ยเด็กก็จะสามารถที่จะสร้างคำถามอะไรต่างๆเนี่ยได้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะออก field trip จริงๆ และเมื่อวันที่ออก field trip จริงๆเนี่ยเด็กของเราก็จะสามารถที่จะเข้าใจบริเวณเหล่านั้น แล้วก็จะสร้างความคุ้นเคยหรือภาษาใหม่นี่เรียกว่าความคุ้นชินกับสถานที่ดังกล่าวเนี่ยได้ด้วยความรวดเร็ว และต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดการ ต่อยอดเชิงบวกทันทีก็คือเด็กก็จะได้เตรียมคำถามต่างๆ ไปถามกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็สามารถรวบรวม แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ในสถานที่ดังกล่าวนั้นได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ ซึ่งเป็นโครงการนี้เราคิดว่า ในระยะเริ่มต้นเราก็จะใช้กับนิสิตของคณะการท่องเที่ยวการโรงแรม แต่ระยะต่อไปเนี่ยเราก็จะพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้พร้อมกับเนื้อหาและข้อมูลจำนวนมากนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยระยะแรกเนี่ยก็คือคณะกรรมการประจำคณะของเราก็อยากให้ คณะการท่องเที่ยวการโรงแรมของเราเนี่ยทำข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยว และก็ศักยภาพของการท่องเที่ยว จังหวัดต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีถึง 20 จังหวัดด้วยกันนะครับ บึงกาฬก็เป็นจังหวัดสุดท้ายนะครับ ที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ หลังจากนั้นเราก็จะนำเอาข้อมูลเหล่านี้ลงอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้ ซึ่งเราคิดว่าวันหนึ่งก็คือใน 1 ปีหรือ 2 ปีข้างหน้าเนี่ยเมื่อโครงการ Living Museum ของเราสำเร็จผนวกกับแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็จะเป็นศูนย์กลางของข้อมูลการท่องเที่ยวในภาคอีสานนะครับ และก็จะเป็นศูนย์กลางที่ให้นักเรียนและก็นิสิตนักศึกษาที่มีความสนใจเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวนั้น มาศึกษาข้อมูลเบื้องต้น และก็เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนและก็นิสิตนักศึกษานั้นเกิดแรงบันดาลใจที่จะออกไปที่สถานที่จริง และแน่นอนที่สุดนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวนะครับในมิติใหม่ การท่องเที่ยวเพื่อความรู้ การท่องเที่ยวเพื่อความสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวเพื่อการพัฒนาต่อยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเชิญนะครับนะเชิญมาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม เราก็จะมาช่วยกันสร้าง แอปพลิเคชันตัวนี้ พร้อมกับข้อมูลตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆ และก็คิดว่าอีกระยะหนึ่งเราก็จะหาพันธมิตรที่อยู่ในภาคอื่นๆของประเทศไทย ทางภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง และก็ในมหาวิทยาลัยคู่สัญญาของเราในต่างประเทศนะครับ ที่เรามีคู่สัญญาอยู่อย่างเช่น ประเทศเพื่อนบ้านในราชอาณาจักรกัมพูชา ในสาธารณรัฐสิงคโปร์ในมาเลเซียในฟิลิปปินส์ต่างๆรวมทั้งประเทศทางยุโรปต่างๆเนี่ยร่วมใช้แอปพลิเคชันกับเราแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์ของเมืองไทยนะครับในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาคอาเซียนนะครับหรือเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับขอเชิญนะครับยินดีต้อนรับทุกคนครับสวัสดีครับ